สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูโรสอยากบอกว่าได้ดูคลิปวิดีโอจากการที่ทุกๆคนออกมาอยู่ที่ เปลี่ยนสถานที่แล้วก็ ทำให้เห็นเพิ่งได้มานั่งดูค่ะ นั่งดูว่าสิ่งที่คุณไลฟ์ที่กลุ่มของเยาวชนปลดแอกนะคะ ดิฉันชื่อครูโรสค่ะ อยู่ที่เมือง Hamburg ประเทศเยอรมนี เห็นพี่ๆน้องๆต่อสู้กับความเป็นประชาธิปไตย แล้วเห็นกับความสิ่งที่พวกเราได้รับความไม่ยุติธรรม เห็นแล้ว ชื่นชมในความกล้าหาญของน้องๆและพี่ๆทุกท่านค่ะ แล้วก็ซึ่งตัวดิฉันเองไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ เพิ่งตื่นรู้จริงๆค่ะ ถ้าวันนี้ดิฉันไม่ได้มานั่งฟังคุณพูด ดิฉันคงไม่หูตาสว่าง ตอนแรกก็เข้าใจว่าเรียกร้องประชาธิปไตย แต่พอตอนหลังเนี่ยสถาบันแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยปรากฏขึ้น พุชสิ่งเหล่านี้ไปเยอะๆบ่อยๆ แล้วช่วยกันแชร์นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนเนี่ยได้ตื่นรู้มากยิ่งขึ้น สลิ่มหลายคนอาจจะเขาไม่รู้จริง แล้วก็เขาไม่เคยรู้เรื่องเลย วันนี้พวกคุณเปิดกะโหลกดิฉันด้วย แล้วก็สิ่งนี้ค่ะทำให้ดิฉันร้องไห้เลยอะค่ะ พวกคุณฉลาดมากที่พวกคุณให้ทุกคนเนี่ยใช้มือถือ ทุกคนมีมือถือแล้วยกขึ้นฟ้าเนี่ยเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดมาก และดูนะคะจากที่ รัฐบาลกระทำเนี่ยมันโคตรหลุยถ้วยเลยอะที่เขาทำแบบไม่มีมนุษยธรรม ครูบอกได้เลยค่ะครูโรสคนหนึ่งชื่นชมในตัวของทุกๆท่าน อย่าลืมดูแลตัวเองให้ปลอดภัย แล้วก็ท่านผู้รู้ ท่านผู้เก่งกล้า ท่านผู้มีความรู้ โปรดช่วยน้องๆ คุ้มครองน้องๆด้วยค่ะ นะคะ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าประชาธิปไตยโดยแท้จริง ภาพนี้ค่ะทำให้ดิฉันน้ำตาซึมเลยค่ะ ครูโรสอยากจะฝากบอกในฐานะที่ครูโรสทำเรื่องของการตลาดการ marketing สิ่งหนึ่งที่อยากบอกทุกๆท่านนะคะว่าอย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปทั่วโลก แล้ว add แล้วก็ add Google add UN add Human Rights add ทุกอย่างที่มีความสำคัญให้เขาได้รับรู้ว่านี่คือการประชุมที่มีระบบ peaceful มาก แล้วก็สิ่งเหล่านี้เหรอที่รัฐบาลทำกับพวกคุณ แล้วรัฐบาลจับคุณไปขังว่าผิดกฎหมาย คุณเห็นไหมคะว่าคนหลายคนแก้กฎหมายไม่เห็นผิดเลยอะแล้วยังไปยืนเท่อเลอเป็นรัฐมนตรีอย่างเงี้ย พวกคุณคะ คุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง ครูโรสขอบอกว่าแชร์คลิปนี้ตัดเป็นคลิปสั้นๆ แชร์ออกไปให้ทั่วโลกได้เห็น ขอให้มีคนอื่นช่วยๆกันนะคะ แชร์แล้วก็คนที่ทำร้ายน้องๆประชากรนะประชาชนเนี่ยอย่าลืมนะคะตามเรื่องยาเสพติดตามเรื่องทุกอย่าง เพราะว่าระบบเส้นสายน่าเกลียดและน่ากลัวมาก ดังนั้นขอให้ทุกท่านอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วออกมาทำแบบนี้บ่อยๆ ออกมาทำแบบนี้ส่งสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ ให้ชาวโลกได้เห็น ให้คนที่เป็นสลิ่มได้เห็น แล้วเขาจะแพ้ภัยเองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าพลังทวี พลังทวีไม่มีเด็กเส้น แล้วน้องๆทำด้วยใจ ดิฉันชื่นชมพวกคุณค่ะ ขอให้แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ ทำเป็นคลิปวิดีโอ 3 นาที 3 นาที 3 นาทีถึง 5 นาที ทำออกไปเยอะๆ แล้วช่วยกันแชร์ออกไปทั่วโลก เพราะสิ่งที่รัฐบาลทำดูซิ เอาลวดหนามไปล้อมพระราชวัง แล้วก็ทำให้คุณเปิดหูเปิดตาประชาชน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าตัวดิฉันก็เพิ่งทราบวันนี้ค่ะ ว่าเรื่องของการโอนทรัพย์สมบัติแบบนี้ ดูแล้วไม่แฟร์เลยค่ะ ขอบคุณมากที่ต่อสู้เพื่อประชาชนคนไทย ขอบคุณมากกาดทุกๆกาด ที่ช่วยปกป้องน้องๆ ขอบคุณมากทุกๆคน ดิฉันเป็นคนไทยคนหนึ่ง ในฐานะที่เป็นคนไทยอยู่ประเทศเยอรมนี แล้วดิฉันชื่นชมพวกคุณค่ะ ขอให้แชร์คลิปทุกคลิปออกไปเยอะๆ แล้วช่วยกันแชร์ พลังทวีจะทำให้เปิดโลกทัศน์ จะทำให้ประชาชน จะทำให้เด็กรุ่นใหม่ เราไม่สามารถไปดึง หรือว่าไปแก้คนโบราณกาล คนที่มีเกราะสังกะสีเยอะๆเราแก้ไม่ได้ แต่ขอให้ไปเปิดหูเปิดตาน้องๆเยาวชน ว่ารุ่นพี่เยาวชนทำสิ่งที่ดีๆ สิ่งเหล่านี้ให้กับพวกเขา นั่นคืออนาคตของชาติ ต้องกล้าพูดในสิ่งที่เราต้องพูด เพราะว่าถ้าเราไม่พูดไม่เปลี่ยนแปลง ความจริง มันทำให้คนเนี่ยเจ็บปวด มันทำให้คนยอมรับไม่ได้ มันทำให้คนช็อก โลกช็อก ตะลึงงึงงัน ดังนั้นเป็นกลุ่มม็อบ เป็นกลุ่ม protester ที่มีความ peaceful ดังนั้นแชร์คลิปออกไปเยอะๆกันนะคะ แล้วทำเป็นคลิปสั้นๆ อย่าลืมใช้โดรนนะคะ ถ้าทำกลางวันเนี่ยอย่าลืมใช้โดรนให้ดูด้วยว่าจะได้รู้ว่าจุดตรงไหน จะได้ช่วย save และเก็บข้อมูลให้ได้ เพราะว่าคนเหล่านี้แม้ภาพเห็นชัดๆ จากดำก็ทำให้เป็นขาว จากขาวก็ทำให้เป็นดำ เชื่อถือไม่ได้เลย ขอให้คุณพระ ขอให้คนที่มีความรู้ ขอให้ท่านผู้ที่มีอิทธิพล ขอให้คนดีๆ ดลใจมาช่วยน้องๆด้วยเถอะค่ะ ช่วยปกป้องคนดี ครูใหญ่แล้วก็คุณโตโต้ที่ถูกจับกุมนะคะ อยากบอกว่าคุณพี่ตำรวจ คุณพี่ทหารคะ ดิฉันรู้ว่าไม่ว่าคุณจะทำด้วยอะไรก็ตาม ขอร้องว่าอย่าทำร้ายบุคคลเหล่านี้เลยค่ะ เขามีคุณค่ามากพอที่จะช่วยลูกๆหลานๆ คุณก็มีลูก คุณก็มีครอบครัว ดังนั้นคนภายในครอบครัวก็คงไม่อยากเห็นพ่อทำสิ่งเหล่านี้ คนในครอบครัวภรรยาของคุณก็คงไม่อยากให้คุณทำสิ่งเหล่านี้กับครอบครัวคนอื่น ดิฉันขอร้องด้วยหัวใจ และอยากบอกทุกคนว่าค่ะว่าขอให้แชร์สิ่งที่ดีๆ แล้วก็บอกกล่าวกันด้วยดีๆก็ได้ น้องๆที่มาประชุมชุมนุมเข้ามาด้วยความรัก เขาต้องการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงประเทศ คุณเห็นแล้วยังคะ คุณเห็นแล้วยังว่าพลังทวีมันมีความสำคัญ ดังนั้นครูโรสคนนี้นะ ขอฝากความรักและส่งความปรารถนาดี อย่าให้มีการทำร้ายกันเลยค่ะ อย่าถึงขั้นถึงลงไม้ลงมือกันเลยค่ะ ทุกคนรักชีวิตเกิดมาแค่ชาตินี้ชาติเดียวอ่ะ ขอให้ตายจากไปหรือก็มีสิ่งที่ดีๆทำให้คนจดจำในสิ่งที่ดีๆก็ได้ คุณก็ทำได้ทุกคนก็ทำได้ ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันดูคลิปวิดีโอ ดูไปด้วยน้ำตาซึมไปด้วยค่ะ ก็เลยต้องส่งความรักความคิดถึง คิดถึงมากแล้วก็เป็นห่วงพวกเราค่ะ กลัวว่าพวกเราจะถูกทำร้าย เห็นคลิปวิดีโอหลายๆคลิปวิดีโอทุกคนมีสื่อแชร์คลิปออกไปเยอะๆ ช่วยเพื่อนด้วย การที่เราเกาะกลุ่มจะทำให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่เป็นกลุ่มที่เป็นมือลับๆเนี่ยมันอันตรายมาก ดังนั้นเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโรส อยู่ที่เมือง Hamburg ประเทศเยอรมนีค่ะ สวัสดีค่ะ